โปรแกรมชิงเต่าเที่ยว 6 วัน 4 คืน นอน 4 ดาวไม่ลงร้าน บิน full service เที่ยวแบบจัดเต็มค่ะเริ่มต้น 24,999 มี period ตามนี้เลยแรกเที่ยวโบสถ์เซนต์ไมเคิลเดินเที่ยวชมบรรยากาศเมืองเก่าสไตล์เยอรมัน
วัน
ดูวิวเมืองสะพานจ้านเฉียว เดินถนนคนเดินจงซาน ปิดวันด้วยบุฟเฟ่ซีฟู้ดวันที่ 2 เปิดด้วยสายธรรมชาติขึ้นภูเขาเหล่าซานภูเขาศักดิ์สิทธิ์ของชิงเต่าเป็นอีกสถานที่ท่องเที่ยวระดับ 5A ของเมืองนี้ และไปกันต่อที่หมู่บ้านชาวประมงชาจือโคจุดชมวิวถ่ายรูปชิลๆแต่ว่าได้ใจนักท่องเที่ยวไปเต็มๆหลังจากนั้นไปเดินถนนสายศิลปะ street art เก๋ๆที่หลงเจียงโรดเที่ยวต่อย่านปาตากวน และปิดท้ายวันด้วยการไปชายหาดหมายเลข 3 ชมวิวทะเลไซเบอร์ คือเป็นเมืองที่ได้ทั้งความคลาสสิกแล้วก็ความทันสมัยก็คือเก๋เวอร์อะวันที่ 3 วันนี้ไปชมวิวที่ซิกนอลฮิลเที่ยวพิพิธภัณฑ์ชิงเต่าไปเดินสะพานไม้ริมทะเลบอกเลยว่าของจริงตรงเนี้ย mood มาก แล้วไปกันต่อกับสถานที่จัดงานเทศกาลเบียร์ชิงเต่า ปิดท้ายมื้ออิสระที่ไถตงมาร์เก็ต อาหารทะเลเบียร์กดตู้ที่เนี่ยเพียบ และเขาเป็นถึงเมืองริมทะเลกุ้งหอยปูปลาเขาเนี่ยก็คือสดเด้งสู้ลิ้น ใครที่เป็น seafood lover คือฟินแน่นอน แล้ววันที่ 4 วันเนี้ยจะเป็นวันเที่ยวอิสระ free day 1วัน ตรงเนี้ยใครที่อยากช็อปอยากไปเก็บตกจุดที่อยากไปก็คือใช้วันเนี้ยได้เต็มที่เลย ส่วนใครที่กังวลว่าจะเดินทางยังไงทางหัวหน้าทัวร์และไกด์อะเขาจะแนะนำเส้นทางให้ไม่ต้องห่วง และวันที่ 5 วันเนี้ยขอเปิดวันแบบนัวๆด้วยการไปจิบเบียร์ที่พิพิธภัณฑ์เบียร์ชิงเต่าและไปกันต่อที่จัตุรัส 54 หรือเมโฟสแควร์แลนด์มาร์คสำคัญของเมืองชิงเต่าเลย ไปนั่งกระเช้ายอดเขาไท่ผิง ชมดอกไม้ที่สวนจงซาน และเดินทางกลับสู่ประเทศไทยเป็นอันจบทริปชิงเต่าอากาศดีมากถ่ายรูปสวยเที่ยวได้ทั้งปี คือดูจากตรงเนี้ยเหมือนเป็นโปรแกรมที่มาราธอนสุดๆ แต่ความจริงแล้วก็คือเดินไม่เยอะเท่าเมืองอื่นเลยนะ สนใจอะรีบทักหาพี่เห็ดได้เลย เรื่องเที่ยวไว้ใจพี่เห็ดให้พี่เห็ดดูแลนะคะ